สร้างผู้ติดตาม 100,000 คนใน TikTok ง่ายๆทำแบบนี้ คุณต้องไปเปลี่ยนนะครับผม โปรไฟล์ของคุณนะครับ จากบัญชีธรรมดาให้เป็นบัญชี Pro Account นะครับผมหรือว่าบัญชีธุรกิจ การที่คุณเป็นบัญชีธุรกิจเนี่ยคุณจะสามารถตรวจสอบข้อมูลหลังบ้านได้ว่าวิเคราะห์ได้นะครับผมว่าคนดูเขาชอบดูคลิปแบบไหนนะครับผมแล้วคุณก็จะได้ทำคลิปที่มันตอบโจทย์คนดูมากขึ้นนะครับผมแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึงหลักแสนได้แบบง่าย ๆ เลยครับ เข้ามาที่ขีดสามขีดนะครับผม แล้วก็เข้ามาที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วเข้ามาที่การจัดการบัญชีนะครับผมเป็นของผมเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นบัญชี Pro Account อยู่แล้วนะครับผมเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม แต่ถ้ามันยังไม่เปลี่ยนเนี่ยคุณก็มองหาที่คำว่าการควบคุมบัญชีนะครับผมแล้วก็ตอนเนี้ยมันจะบอกว่าเปลี่ยนไปเป็นบัญชีธุรกิจนั่นเองนะครับผมแล้วคุณ